สวัสดีครับวันนี้ pannana มาสปอยซีรีส์กันต่อกับเรื่อง Chucky ตอนจบเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสปอยซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้เลยครับเจคเดินออกมาด้านนอกเจอเดวอนกำลังเดินเข้ามาพอดีเขารีบเข้าไปหาเดวอนและขอโทษสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเล็กซี่เดินตามออกมาเช่นกันเธอเดินเข้าไปกอดเดวอนและแสดงความเสียใจกับเขาเจคบอกให้ทุกคนสู้กับ Chucky ต่อเดวอนเลยเล่าว่ามีคนโทรบอกแม่ของเขาว่ากำลังตกอยู่ในอันตรายทำให้แม่มาหาที่บ้านหลังนั้น Chucky ต้องการให้เขาเห็นการตายของแม่เหมือนกับที่เจคและจูเนียร์เจอเดวอนไม่อยากสู้อีกแล้วเขาบอกให้ทุกคนแยกย้ายกันอยู่ที่บ้านอย่างน้อยก็อาจจะปลอดภัยมากขึ้นในตอนนั้นจูเนียร์ก็เดินออกมาพอดีเขาตรงเข้ามาหาเจคและต่อยหน้าเข้าไปหนึ่งทีเขาโทษเจคว่าเป็นตัวซวยทำให้คนรอบตัวต้องตายโลแกนออกมาเจอเลยรีบวิ่งเข้ามาห้ามในตอนนั้นทิฟฟานี่ก็ขับรถเข้ามาจอดเธอเดินมาแสดงความเสียใจกับโลแกนและเข้าไปจูบปากเขาก่อนเดินขึ้นรถไป ภาพย้อนกลับไปช่วงสมัยเรย์ยังหนุ่มเขาย้ายมาอยู่ในบ้านใหม่กับทิฟฟานี่แล้วเริ่มวงจรฆ่าร่วมกันอีกครั้งณปัจจุบันแอนดี้และไคลี่ขับรถตรงไปยังแฮกเกนแซกเธอขับมาหลายชั่วโมงเพียงคนเดียวแอนดี้เลยอาสาจะช่วยขับต่อให้ไคลี่เลยขอแวะเข้าปั๊มเพื่อเปลี่ยนกันขับและแวะซื้อบุหรี่มาดูดเธอซื้อถุงมือมาด้วยและยื่นให้กับแอนดี้เขารีบเดินกลับเข้าไปในรถสวมถุงมือและเอื้อมไปล็อกประตูเอาไว้ไคลี่เดินมาจะขึ้นรถแต่แอนดี้ไม่ยอมเปิดประตูให้และขับหนีออกไปทันทีหน้าบ้านของเล็กซี่เธอเก็บของเล่นและตุ๊กตาของแคโรไลน์ลงกล่องเพื่อนำออกไปทิ้งแคโรไลน์เดินเข้ามาเห็นพอดีเธอรีบเดินไปแย่งตุ๊กตาจากพี่สาวทั้งคู่แย่งกันไปมาจนตัวและหัวหลุดออกจากกันเล็กซี่ตกใจรีบขอโทษน้องสาวแต่แคโรไลน์กลับหัวเราะออกมาอย่างพอใจเล็กซี่เลยดึงตุ๊กตาที่เหลือออกมาทำลายโดยมีแคโรไลน์ช่วยดึงด้วยอีกคนเดวอนเก็บข้าวของเตรียมย้ายไปอยู่กับป้าเจคแวะมาหาเพราะเป็นห่วงเดวอนเลยบอกว่าเขาจะอยู่บ้านป้าแค่อาทิตย์เดียวและอาจจะออกไปหาบ้านอุปถัมภ์อยู่เจคอาสาจะหาบ้านให้เดวอนอยู่เขาจะกลับไปคุยกับลุงหรือเล็กซี่ให้แต่เดวอนไม่ต้องการเขากลัวและไม่อยากอยู่ที่นี่ต่อไปอีกแล้วเจคพยายามยื้อให้เดวอนอยู่ต่อเขาบอกความในใจให้เดวอนฟังว่าตอนที่แม่เสียเขาก็อยากหนีไปจากที่นี่หลายครั้งแต่ก็ทำไม่ได้เพราะยังอยากเจอเดวอนในทุกๆวันแม้เดวอนจะรู้สึกดีกับเจคมากๆแต่สิ่งที่เขาคิดตอนเห็นหน้าเจคก็คือภาพที่แม่ของเขากำลังตกบันไดนอนตายอยู่ที่นั่นเจคเข้าใจความรู้สึกของเดวอนเขาเลยยอมถอยและขอตัวกลับไป ภาพตัดมาที่บ้านของจูเนียร์เขาเดินออกมาหาพ่อที่นั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าเตาผิงและถามว่าผู้หญิงที่จูบพ่อในวันงานเป็นใคร โลแกนเลยตอบลูกชายไปว่าเขาก็ไม่รู้บางทีอาจเป็นเพื่อนของแม่ก็ได้จากนั้นก็ขอตัวออกไปข้างนอกจูเนียร์เดินกลับมาที่ห้องและเจอกับตุ๊กตา Chucky ยืนรออยู่ในนั้นภาพตัดมาที่เล็กซี่เธอและน้องสาวออกมากับแม่เพื่อแถลงข่าวงานการกุศลที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้เธอจัดการแสดงงานการกุศลเรื่องแฟรงเกนสไตน์และชวนทุกคนในเมืองพาครอบครัวมาซื้อตั๋วชมหนังสยองขวัญด้วยกันเพื่อนำเงินไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลเด็กแบทเทิลเดย์ทั่วประเทศเมเยอร์บอกให้ทุกคนรีบซื้อตั๋วเพราะยังมีของขวัญพิเศษที่เธอเตรียมไว้ให้เป็นแขกรับเชิญคนดังที่จะมาร่วมงานด้วยในวันพรุ่งนี้ก่อนจบสัมภาษณ์นักข่าวหันไปถามแคโรไลน์ว่าอยากเป็นนายกเทศมนตรีเหมือนกับแม่ไหมเธอเลยตอบไปว่า Chucky บอกให้ฆ่าแม่ซะนักข่าวตกใจมากรีบถามเธอว่า Chucky เป็นใครแต่ก็ยังไม่ทันได้ตอบเพราะเมเยอร์รีบกล่าวจบงานทันทีเล็กซี่ถามน้องสาวว่า Chucky บอกอะไรกับเธอกันแน่แคโรไลน์เล่าว่าเขาบอกให้ฆ่าทุกคนให้หมดโลแกนเมากลับมาที่บ้าน Chucky แอบมองที่หน้าต่างและเดินมาคุยกับจูเนียร์เขาพยายามยั่วยุให้จูเนียร์ฆ่าพ่อและปั่นว่าโลแกนนอกใจไปมีผู้หญิงอื่นจูเนียร์เล่าเรื่องที่มีผู้หญิงมาจูบเขาที่งานศพแม่แล้วรู้สึกโกรธมาก Chucky ได้โอกาสเลยบอกให้จูเนียร์ปล่อยอารมณ์ตัวเองให้โกรธมากยิ่งขึ้นและกล่าวว่าบางคนก็สมควรตายทั้งพ่อแฟนเก่าลูกพี่ลูกน้องทุกอย่างดูมีความสุขดีจนกระทั่งเจ๊เข้ามาจูเนียร์ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะทำได้ไหม Chucky ยุยงให้เขาลองพิสูจน์ดูจูเนียร์ลุกขึ้นเดินไปหยิบมีดโดยมี Chucky คอยยั่วยุอยู่ใกล้ๆเจคตัดสินใจย้ายออกจากบ้านเขาเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าจนหมดและเดินออกมาหน้าห้องในตอนนั้นก็ได้ยินเสียงของจูเนียร์กำลังคุยกับใครบางคนอยู่เขาแอบฟังอยู่แป๊บหนึ่งและเดินลงไปด้านล่างเจคขโมยเงินโลแกนและออกจากบ้านไป จูเนียร์ถือมีดแอบดูเจคอยู่ที่บันไดและปล่อยให้เขาออกไป เดวอนปริ้นรูปบ้านของชาลีเรย์เอาไว้เขาหยิบมันขึ้นมาดูและครุ่นคิดอะไรบางอย่างก่อนยกเครื่องช็อตไฟฟ้าอันใหม่ขึ้นมาย้อนไปในอดีตณชิคาโกปี 1988 ทิฟฟานี่เข้ามาในบ้านและส่งเสียงเรียก Chucky ว่ากลับมาแล้วแต่ก็ไม่มีเสียง Chucky ตอบกลับมาทิฟฟานี่ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องอยู่ในห้องเธอเลยเปิดประตูเข้าไปดูและพบว่า Chucky กำลังฆ่าหญิงอีกคนอยู่ลำพังทิฟฟานี่โกรธมากที่เขาไม่ยอมรอฆ่าพร้อมเธอครั้งสุดท้ายที่ออกฆ่าด้วยกันคือเมื่อไหร่กัน Chucky เลยตอบว่าเขามีชีวิตเป็นของตัวเองไม่เกี่ยวกับเธอจากนั้นก็ลุกไปล้างมือและแต่งตัวเดินออกไป ภาพตัดมาที่ปัจจุบันทิฟฟานี่ขับรถมาหาโลแกนที่บ้านเธอทักทายจูเนียร์ที่นั่งอยู่หน้าบ้านพอดีและนำลูกชิ้นสวีเดนมาฝากให้โลแกนพร้อมบอกว่ามันคือของโปรดของเขาจูเนียร์รับไว้และจำเธอได้เพราะเคยเห็นที่งานศพแม่เธอถามถึงเจคและอ้างว่าเจคเคยเสียแม่มาก่อนเขาจะรู้ดีว่าถ้ามีผู้หญิงคอยดูแลอยู่ในบ้านสำคัญแค่ไหนจูเนียร์เลยถามว่าเธอไปทำอะไรที่นั่นกับพ่อของเขากันแน่ทิฟฟานี่ทำเป็นตกใจที่เผลอพูดเรื่องที่จูเนียร์ไม่รู้และแกล้งทำไปเดินหนีไปเธอบอกจูเนียร์ว่าห้ามบอกใครนะเรื่องที่เธอพูดและเคยมาที่นี่จากนั้นก็เดินกลับไปทันที เดวอนเดินมาถึงหน้าบ้านของครอบครัว Chucky ซึ่งเป็นบ้านหลังเดียวกับที่ทิฟฟานี่ซื้อและขังนิก้าเอาไว้ จากนั้นก็พังกระจกและแอบเข้าไปด้านใน นิก้าได้ยินเสียงกระจกแตกเลยรีบตะโกนเรียกให้ช่วยภาพตัดมาที่เจคเขามานั่งรอรถที่สถานีและเจอชายคนหนึ่งแบกตุ๊กตากู๊ดกายเอาไว้เจคก็รีบวิ่งตามไปและถามว่าจะทำอะไรกับตุ๊กตานั่นชายดังกล่าวเลยบอกว่ามีคนซื้อมันและเจ้านายเขาให้นำไปส่งเจคก็รีบห้ามเอาไว้และบอกว่าจะขอซื้อมันไว้ในราคามากกว่าเขาเลยยอมขายให้ในราคา350เหรียญเจคยื่นเงินให้และถามว่านำตุ๊กตาตัวนี้มาจากไหนชายคนนั้นเลยบอกที่อยู่ไว้ให้คือที่987เชอร์วูดแลนด์เจคก็รีบแกะตุ๊กตาออกมาและทำลายทิ้งทันที เดวอนเดินเข้ามาในบ้านได้ยินเสียงนิก้าตะโกนร้องขอให้ช่วยเขาเดินไปเจอนิก้าถูกมัดอยู่กับเก้าอี้เลยรีบเข้าไปแก้มัดให้เดวอนถามเธอว่าเป็นใครแต่นิก้ากลับตอบว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์และตอนนี้ฉันคือ Chucky จากนั้นก็ก้มไปหยิบเครื่องช็อตไฟฟ้าของเดวอนเอาไว้และหัวเราะออกมาอย่างสะใจ ภาพตัดมาที่เจคเขากลับมาหาเล็กซี่ที่บ้านพร้อมสร้างตุ๊กตากู๊ดกายเล็กซี่ตำหนิเจคที่หนีไปคนเดียวโดยทิ้งเธอและเดวอนเอาไว้เพราะตอนนี้เธอมองเดวอนและเจคเป็นครอบครัวหนึ่งของเธอเจคเลยบอกว่าเขาคือสาเหตุของเรื่องทั้งหมดไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วเพราะไม่อยากให้ใครถูกทำร้ายอีกเล็กซี่ถามที่มาของตุ๊กตากู๊ดกายเจคเลยบอกที่อยู่ที่ได้มาให้กับเธอจากนั้นเล็กซี่ก็เสนอให้ตามเดวอนมารวมตัวกันแล้วค่อยเคลียร์เรื่องปัญหาทีหลังเจคเลยช่วยเช็คอีกแรงว่าตอนนี้เดวอนไปไหนและพบว่าเดวอนไปที่บ้านเกิดของ Chucky ซึ่งเป็นที่เดียวกับที่อยู่ของพ่อค้าขายตุ๊กตากู๊ดกายเจคก็รีบชวนเล็กซี่ออกไปหาเดวอนที่บ้านเก่าของ Chucky ทันทีซึ่งในตอนนั้นเดวอนถูกจับมัดไว้ในบ้านโดยมีตุ๊กตากู๊ดกายถูกวางไว้เต็มบ้านโลแกนกลับมาที่บ้านด้วยอาการเมา เขาได้ยินเสียงจูเนียร์คุยกับใครบางคนอยู่ในห้องเลยเปิดประตูเข้ามาและเจอตุ๊กตา Chucky วางอยู่ข้างๆเขาถามลูกชายว่าทำอะไรอยู่กับตุ๊กตาตัวนั้น Chucky หมุนคอไปมองโลแกนและพูดว่าสวัสดีฉันชื่อ Chucky ฉันจะเป็นเพื่อนของคุณจนจบโลแกนเดินเข้ามาใกล้ลูกชายและบอกว่าเขาไม่รู้ว่าบรีคิดอะไรอยู่ถึงทำเรื่องแบบนั้นแต่ที่รู้แน่ๆคือเธอรักลูกมากๆจูเนียร์ไม่ตอบอะไรเสียง Chucky ก็พูดขึ้นมาอีกครั้งว่าฉันชอบถูกกอดโลแกนเริ่มรำคาญเลยหยิบ Chucky ขึ้นมาเพื่อจะดึงถ่านออกแต่จูเนียร์ก็ดึง Chucky กลับไปจากนั้น Chucky ก็เริ่มพูดจายั่วโมโหโลแกนด้วยการบอกว่าโลแกนเมาเหมือนลูคัสทั้งคู่เป็นฝาแฝดขี้แพ้ โลแกนพยายามแย่ง Chucky อีกครั้ง Chucky เลยตะโกนไล่ให้เขาเอามือออกไปซะจากนั้นจูเนียร์ก็ยื่น Chucky มาข้างหน้าและดันโลแกนออกมานอกห้อง Chucky พูดแทนจูเนียร์และเรียกโลแกนว่าพ่อเขาคิดว่าโลแกนนอกใจแม่ไปมีคนอื่นเพราะเห็นทิฟฟานี่มาที่งานศพวันนั้นโลแกนรีบปฏิเสธและบอกว่าเขาจะไม่มีวันทำอะไรแบบนั้นแน่นอนจูเนียร์โทษโลแกนว่าเป็นคนทำให้แม่ตายเขาเลยตอบว่าไม่ใช่เธอฆ่าตัวตายเพราะเธอเป็นคนขี้แพ้เหมือนแก จูเนียร์โกรธเต็มที่เขาจับ Chucky ฟาดใส่พ่อตัวเองไม่ยั้งจนโลแกนนอนแน่นิ่งไป เล็กซี่และเจคนั่งรออูเบอร์มารับเพื่อไปส่งที่บ้านของ Chucky ระหว่างนั้นเธอเล่าว่า Chucky บอกให้แคโรไลน์ฆ่าทุกคนทั้งคู่เริ่มสงสัยว่า Chucky จะได้อะไรจากการสั่งฆ่าในเมื่อมันสามารถฆ่าเองได้แล้วภาพก็ตัดไปที่เดวอนเขาลืมตาตื่นขึ้นและพบว่าตัวเองอยู่ท่ามกลางกองทัพตุ๊กตากู๊ดกายนับร้อยตัวซึ่งพวกมันกำลังจ้องมาที่เขาตาไม่กระพริบแอนดี้เดินทางมาถึงบ้านของจูเนียร์เขากดกริ่งหน้าบ้านและคิดว่าเจคอยู่ที่นี่โดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว Chucky กำลังรอต้อนรับเขาอยู่จูเนียร์เดินไปเปิดประตูแอนดี้ถามถึงเจคเขาเลยบอกว่าเจคไม่อยู่แล้วแอนดี้เลยถามถึงคนในครอบครัวจูเนียร์เลยเล่าว่าแม่ฆ่าตัวตายส่วนพ่ออยู่ในบ้านและชวนแอนดี้เข้ามาข้างในเขาพาแอนดี้ขึ้นไปบนห้องแต่ก็ไม่เจอใครเลยอ้างว่าจำผิดพ่อน่าจะออกไปข้างนอกกับแฟนแอนดี้ถามถึงตุ๊กตากู๊ดกายจูเนียร์อ้างว่าพ่อน่าจะนำออกไปด้วยแอนดี้เดินสำรวจไปทั่วห้องแต่ก็ไม่เจอใครเลยขอโทรหาพ่อจูเนียร์แทนจูเนียร์เลยต้องยอมโทรไปแต่เสียงมือถือของโลแกนกลับดังขึ้นใกล้ๆแอนดี้เดินตามเสียงไปในห้องน้ำเขาเจอมือถืออยู่ในเสื้อคลุมอาบน้ำจูเนียร์อ้างว่าพ่อคงลืมเอาไว้เขาชอบลืมแบบนี้เสมอ แอนดี้ไม่ติดใจอะไรเขาขอให้จูเนียร์โทรหาถ้าติดต่อเจคได้และเตือนให้เขาอยู่ห่าง Chucky เอาไว้ก่อนจะขอตัวกลับไป จูเนียร์เดินกลับมาในห้องน้ำมองหา Chucky เขาโผล่ขึ้นมาจากชักโครกและบอกว่าคิดไว้แล้วว่าแอนดี้ต้องไม่มาหาที่นี่เพราะมีปมกับชักโครกจูเนียร์ถาม Chucky ว่าทำไมไม่จัดการแอนดี้ไปซะเขาเลยเล่าว่าแอนดี้มีปืนพวกนั้นเป็นเหมือนจุดอ่อนของเขารวมถึงขวานไฟและพัดลมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ด้วยแต่ตอนนี้เขามีแผนจัดการแอนดี้ไว้แล้วจูเนียร์ถามถึงพ่อของเขา Chucky เลยบอกว่าจับยัดลงถังซักผ้าไปแล้วภาพตัดมาที่เล็กซี่เธอพยายามคิดให้ออกว่า Chucky ได้อะไรจากการสั่งให้คนอื่นไปฆ่าอีกคนทั้งที่ตัวเองก็ฆ่าเองได้เจคเลยบอกว่าอาจเป็นส่วนหนึ่งของคาถาวูดูเล็กซี่เลยเสริมว่าบางทีมันอาจเกี่ยวกับตุ๊กตาตัวนั้นที่ได้มาจากสถานีขนส่งก็ได้ทั้งคู่เริ่มมองหน้ากันเจคทิ้งตุ๊กตานั้นไว้ในครัวแล้วเสียงผิวปากก็ดังขึ้น Chucky ถือมีดเดินตรงมาที่ทั้งคู่โชคดีที่ไคลี่เข้ามาพอดีเธอยิง Chucky จนกระจุยและแนะนำตัวกับเด็กๆว่าเป็นคู่หูของแอนดี้เล็กซี่ถามไคลี่ว่า Chucky มีกี่ตัวกันแน่ไคลี่เลยบอกว่าพวกเราต้องไปฆ่ามันทั้งหมดเจครีบขอให้เธอไปช่วยเดวอนที่อยู่ในบ้านของ Chucky ไคลี่เลยให้รอแอนดี้ก่อนและค่อยไปพร้อมกัน ระหว่างรอไคลี่เล่าเรื่อง Chucky ให้กับเด็กๆฟัง Chucky แยกวิญญาณตัวเองไว้ในตุ๊กตาและต้องเป็นตุ๊กตา Good Guy เท่านั้นแต่ยังมีวิญญาณอีกส่วนที่อยู่ในร่างของนิก้าด้วยเธอคือสาวน้อยที่ Chucky เข้าสิงไคลี่เล่าว่าตุ๊กตา Good Guy ที่เธอฆ่าไปล่าสุดเธอคิดว่าเป็นตัวสุดท้ายเพราะถ้า Chucky สั่งให้เด็กฆ่าใครสักคนได้เขาจะสามารถสร้างกองทัพขึ้นมาได้เช่นกันจากนั้นก็ถามเด็กๆว่าได้ฆ่าใครบ้างหรือเปล่าทั้งคู่มองหน้ากันแต่ก็ไม่พูดอะไรไคลี่กลัวว่าเด็กที่น่าสงสารบางคนจะเป็นเพื่อนกับ Chucky ไปจนจบเจคจึงรีบตอบว่าคงไม่ใช่เดวอนเขาบอกให้ไคลี่รีบไปช่วยเดวอนสักทีในตอนนั้นเจคและเล็กซี่เริ่มมีอาการแปลกๆไคลี่ใส่ยานอนหลับให้ทั้งคู่เพราะไม่อยากให้ไปเจอกับอันตรายเธอสัญญาจะช่วยเดวอนกลับมาให้ได้แล้วทั้งคู่ก็หลับไปทันทีทิฟฟานี่กลับมาที่บ้านตะโกนเรียกหานิก้าซึ่งกำลังนอนอยู่บนพื้นทิฟฟานี่รีบเดินเข้าไปหาแต่นิก้าก็ได้กลายเป็น Chucky ไปแล้ว Chucky ในร่างนิก้าเดินเข้ามาหาทิฟฟานี่เขาโกรธมากที่ถูกทิฟฟานี่หักหลังซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรก Chucky หยิบมีดขึ้นเตรียมปิดฉากเรื่องของเธอและเขาโชคดีที่ตุ๊กตา Chucky และจูเนียร์เดินเข้ามาห้ามไว้ทันทิฟฟานี่เลยลุกขึ้นและเข้าไปทักทายตุ๊กตา Chucky อย่างเอ็นดูเขาเลยให้เธอพาไปดูกองทัพด้านล่างทุกคนลงมายังห้องใต้ดินซึ่งมีเดวอนถูกจับมัดอยู่ในนั้นพร้อมกับกองทัพ Chucky อีกนับร้อย Chucky ในร่างตุ๊กตาบอกกับกองทัพของมันให้เตรียมสนุกเหมือนกับในอดีตหนึ่งในนั้นถามว่ามีเงื่อนไขในการฆ่าอะไรบ้าง Chucky คิดอยู่แป๊บหนึ่งและกล่าวว่าห้ามฆ่าเด็กที่อายุต่ำกว่า5หรือ6ปีพวกเราไม่ได้เลือดเย็นขนาดนั้นลูกน้องของมันก็ถามเพิ่มอีกว่าแล้วถ้าเป็นฝาแฝดจะให้จัดการด้วยไหมเพราะถ้าพวกมันโตมามันจะรวมตัวกันมารุมเรา Chucky หัวเราะชอบใจเขาบอกกับจูเนียร์ว่าต้องฆ่าเดวอนแต่รอให้เพื่อนและคนอื่นๆมาถึงที่นี่ก่อนทิฟฟานี่สั่งขนย้ายกองทัพตุ๊กตาและสั่งให้ไปไว้ที่โรงละครในวันพรุ่งนี้เธอกลับเข้ามาในบ้านเห็น Chucky ในร่างนิก้าและตุ๊กตากำลังคุยกันอย่างสนุกสนานเธอน้อยใจที่ Chucky ไม่สนใจและเดินไปตบ Chucky ในร่างนิก้าจนล้มลงแล้วนิก้าตัวจริงก็ตื่นขึ้น Chucky เลยบอกให้ทิฟฟานี่ฆ่านิก้าซะเขามีส่วนอื่นของวิญญาณเยอะพอแล้วแต่ทิฟฟานี่ทำร้ายนิก้าไม่ลง Chucky เลยยื่นมีดให้จูเนียร์เป็นคนจัดการระหว่างที่จูเนียร์ค่อยๆเดินเข้ามาหานิก้าทิฟฟานี่ก็วิ่งไปคว้า Chucky ไว้และเฉือนคอเขาแทนเธอสารภาพว่าเป็นคนโทรแจ้งตำรวจให้มาจับ Chucky เมื่อตอนที่อยู่ชิคาโก Chucky โมโหมากที่รู้ความจริงเขาขู่ว่าส่วนอื่นในวิญญาณของเขาจะรับรู้และมาจัดการเธอทิฟฟานี่เลยโยนหัว Chucky ลงพื้นทันทีทิฟฟานี่ดึงเข็มยาสลบฉีดให้นิก้าจากนั้นก็เปิดระเบิดในกระเป๋าเดินมาตั้งไว้เพื่อเตรียมต้อนรับแอนดี้และพานิก้ากับจูเนียร์เตรียมหนีออกจากเมืองจูเนียร์อุ้มตุ๊กตา Chucky เอาไว้จากนั้นก็กดรีโมทเพื่อสั่งระเบิดให้เริ่มทำงานและขับรถออกไป เดวอนยังถูกมัดทิ้งไว้ในบ้าน Chucky ที่หัวกับตัวแยกออกจากกันมันยังไม่ตายส่วนหัวเลยสั่งให้ส่วนตัวไปฆ่าเดวอนมันค่อยๆคลำทางเดินลงมาที่เขาโชคดีที่แอนดี้เข้ามาพอดีเขาแก้มัดเดวอนและบอกให้รีบหนีไปจากนั้นก็ใช้ไฟแช็กขู่หัวของ Chucky ให้บอกที่อยู่ตุ๊กตาที่เหลือว่าไปไหนแต่ Chucky จอมเจ้าเล่ห์ก็ไม่ยอมบอกเสียงไคลี่ตะโกนเรียกแอนดี้พอดี Chucky เลยทำเสียงเป็นเด็กร้องให้ช่วยแอนดี้ตะโกนห้ามไม่ให้ไคลี่เปิดประตูแต่ก็ห้ามไว้ไม่ทันทำให้ระเบิดทำงานทันทีเช้าวันต่อมาเจคและเล็กซี่ตื่นมาด้วยอาการมึนงงเล็กซี่หยิบมือถือขึ้นมาดูและพบข้อความของแม่ที่ส่งมาหาเธอด้วยความเป็นห่วงจากนั้นก็เลื่อนเจอข่าวการระเบิดที่บ้านของ Chucky เลยบอกให้เจครีบเช็คมือถือดูอีกทีเจคเปิดมือถือขึ้นมาเจอภาพบ้านของ Chucky ถูกเผาไหม้จนไม่เหลือซากเขาตกใจมากและคิดว่าเดวอนเสียชีวิตอยู่ในนั้นเล็กซี่เสียใจกับข่าวและเดินเข้ามากอดเจคไว้เจคแวะมาที่บ้านของเดวอนเขาเดินเข้ามาในห้องและนั่งร้องไห้ด้วยความเสียใจเดวอนเดินออกมาจากห้องน้ำเห็นเจคนั่งอยู่เลยรีบเข้าไปหาเจคดีใจมากที่เห็นเดวอนปลอดภัยเดวอนเลยเล่าว่าผู้หญิงคนที่เจอในงานศพของบรีเป็นคนวางระเบิดเจคถามถึงไคลี่และแอนดี้เดวอนเลยเล่าว่าเขาออกมาไม่ทันแต่ทั้งคู่ยังติดอยู่ข้างในตอนนี้เราต้องอยู่ด้วยตัวเองอีกครั้งเจครีบเล่าให้ฟังเรื่องที่ไคลี่เคยบอก Chucky ต้องให้ผู้บริสุทธิ์ฆ่าใครสักคนมันถึงจะสร้างกองทัพได้แต่คนบริสุทธิ์ที่พูดถึงจะเป็นใครเดวอนเลยบอกว่าจูเนียร์ไงเขาฆ่าพ่อตัวเองตอนนี้กองทัพ Chucky มีหลายสิบตัวมันขึ้นรถบรรทุกออกไปที่ไหนสักแห่งแล้วเจคคิดได้ว่าคืนนี้มีงานของนายกเทศมนตรีที่โรงละครเธอจัดงานเพื่อมอบทุนให้มูลนิธิเด็กซึ่งเป็นที่ที่เหมาะกับการฆ่าของ Chucky ทั้งคู่เลยรีบไปที่โรงละครทันที หน้าโรงละครเล็กซี่และแคโรไลน์ยืนอยู่ด้านหลังแม่ที่กำลังกล่าวถึงงานการกุศลในค่ำคืนนี้เธอกล่าวต้อนรับแขกรับเชิญสุดเซอร์ไพรส์นั่นก็คือนางเอกที่ได้เข้าชิงออสการ์เจนนิเฟอร์ทิลลี่นักข่าวและประชาชนต่างปรบมือต้อนรับเธอด้วยความตื่นเต้นขณะนั้นจูเนียร์ก็ตะโกนเรียกเล็กซี่ให้ไปช่วยเธอเดินตามเสียงจูเนียร์เข้าไปในโรงละครส่วนเมเยอร์ก็กำลังโชว์ตุ๊กตา Good Guy ของแท้72ตัวที่ทิฟฟานี่เตรียมไว้ให้ซึ่งจะส่งตรงไปยังเมืองต่างๆสู่เด็กยากไร้ทันทีหลังการแสดงจบแคโรไลน์เห็นตุ๊กตา Chucky เธอเริ่มงองแงร้องหา Chucky เมเยอร์เลยรีบกล่าวเปิดงานและพาทุกคนเข้าไปดูการแสดงด้านในส่วนทิฟฟานี่ก็ยื่นตุ๊กตา Chucky ที่ถืออยู่ส่งให้แคโรไลน์จูเนียร์ถูก Chucky เอามีดจ่อคอไว้เขาตะโกนให้เล็กซี่ช่วยและวิ่งหนีลึกเข้าไปเกือบสุดทางหนังแฟรงเกนสไตน์เริ่มฉายไปสักพักเมเยอร์และทุกคนนั่งชมกันอยู่ด้านล่างเล็กซี่วิ่งตาม Chucky มาอยู่หลังจอภาพยนตร์เธอรีบถามหาจูเนียร์ด้วยความเป็นห่วงแต่จูเนียร์กลับเดินถือมีดตรงเข้ามาหาเธอเมเยอร์นั่งดูอยู่กับแคโรไลน์และ Chucky จากนั้นนาธานสามีของเธอก็เดินเข้ามานั่งข้างๆเธอดีใจมากที่เห็นเขากลับมาหลังจูบกันเสร็จเมเยอร์ก็อาสาไปเอาป๊อปคอร์นมาให้ Chucky โดดลงไปด้านล่าง เขามุดไปใต้เบาะนาธานและแทงมีดขึ้นมา โชคดีที่เขาขยับมานั่งอีกเบาะเลยไม่ถูกแทงในครั้งแรก เมเยอร์ถือป๊อปคอร์นกลับมานั่งข้างๆ เธอยื่นใส่มือนาธานให้ถือไว้โดยไม่ได้สังเกตอะไร แล้วเลือดก็ค่อยๆไหลออกมาจากปากหยดใส่ป๊อปคอร์น เมเยอร์ที่ยังไม่รู้เรื่องก็หยิบมันมากิน กลิ่นเลือดคลาคลุ้งไปทั้งปาก จนเธอตกใจแล้วค่อยๆหันไปหานาธาน เธอตกใจมากจนกรีดร้องออกมา Chucky คลานไปใต้เบาะแล้วเริ่มแทงคนอื่นๆ ผู้คนรีบวิ่งหนีออกจากโรงละคร ส่วนใครที่หนีไม่รอดก็ถูกจัดการทันที เมเยอร์พยายามวิ่งหนี แต่เกิดสะดุดล้มไปกองกับพื้น เธอพยายามลุกขึ้น แต่ก็ถูกคนอื่นวิ่งมาเหยียบซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนสลบไป ทางด้านเล็กซี่ จูเนียร์ขอบคุณ Chucky ที่ทำให้รู้ว่าผู้ชายต้องทำตัวยังไง ส่วนเล็กซี่ก็ถูกจูเนียร์เกลี้ยกล่อมให้มาเป็นพวกเดียวกัน เล็กซี่เลยบอกว่าเธอไม่ได้เป็นแบบนั้นอีกแล้ว Chucky เลยบอกว่าเธอเป็นแบบนั้นเธอรู้ดี เธอเหมาะสมกับจูเนียร์ที่สุดแล้ว เจคและเดวอนมาถึงโรงละครพอดี พวกเขารีบเข้าไปด้านใน เจอแคโรไลน์นั่งอยู่ข้างๆศพของนาธาน เจคเลยให้เดวอนพาแคโรไลน์ออกไปข้างนอก Chucky เห็นเข้าพอดี มันวิ่งตามเดวอนไปติดๆเจครีบตะโกนเรียก Chucky ให้มาหาเขาแทน Chucky หันกลับมาหาเจคและกล่าวว่าโลกจะลืมชื่อทุกคนที่เสียชีวิต ต่อจากนี้ไปเมื่อนึกถึงแฮกเกนแซกเขาจะไม่นึกถึงครอบครัวหรือพวกขี้แพ้แบบเจคเขาจะคิดว่าแฮกเกนแซกคือศูนย์สำหรับกองทัพ Chucky ที่บุกอเมริกาเท่านั้น เจคเลยตอบกลับไปว่ามันจะไม่เป็นแบบนั้นถ้าหยุดรถบรรทุกคันนั้นได้ เจครีบวิ่งหนี Chucky แต่ก็ถูกมันใช้มีดฟันขาจนล้มลง Chucky ตรงเข้ามาแทงเจคเขาพยายามยื้อไว้จนสุดแรง ภาพตัดมาที่เล็กซี่ เธอบอกความจริงกับจูเนียร์ว่าเธอรักเขาแค่ไหน เธอชอบจูเนียร์ที่ใจดี ซื่อสัตย์และยกโทษให้ทุกครั้งที่เธอทำผิด เขาเป็นความหอมหวานเดียวในชีวิตเธอ จูเนียร์เริ่มคล้อยตามไปกับเล็กซี่ แต่ Chucky ก็พูดปั่นประสาทเขาอีกครั้ง และบอกให้ฆ่าเล็กซี่ซะ จูเนียร์ถือมีดตรงเข้าไปหา Chucky เขาแทงกลางหน้าอก Chucky ทันที และบอกว่าอย่ามายุ่งกับเธอ เธอไม่เหมือนกับเรา Chucky สิ้นใจไปทันที แต่จูเนียร์ก็ถูก Chucky แทงมีดใส่เช่นกัน เล็กซี่ตกใจมากรีบเข้าไปหาจูเนียร์เขาฝากเธอขอโทษทุกคนก่อนสิ้นใจไป เจคผลักมีดออกจาก Chucky จนสำเร็จ เขาใช้เท้าเหยียบ Chucky เอาไว้ เดวอนวิ่งกลับมาพอดีและหยิบมีดมาให้เจค แต่เจคไม่รับ เขาจะใช้มีดของตัวเองฆ่ามันแทน เจคจับคอ Chucky ไว้ติดกับกำแพง Chucky พยายามยั่วยุให้เจคกลับมาเป็นพวกมันอีกครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จ เจคบีบคอ Chucky แรงขึ้นเรื่อยๆ จนลูกตากระเด็นออกมา หลังจัดการ Chucky ไปได้อีกตัวทั้งคู่ก็พากันเดินออกมาข้างนอกและได้เจอกับเล็กซี่เธอยืนอยู่กับแม่และน้องสาวซึ่งกำลังเสียใจกับการตายของสามีเล็กซี่เดินมาหาพวกเขาและบอกว่าจูเนียร์ตายแล้วทิฟฟานี่เดินมาหาคนขับรถบรรทุกและบอกให้เขาขับไปส่งตุ๊กตาที่สนามบินทันทีส่วนเธอก็เดินกลับไปที่รถแต่สตาร์ทรถเท่าไหร่ก็สตาร์ทไม่ติดแอนดี้ปรากฏตัวขึ้นเขาจัดการคนขับรถบรรทุกและโยนลงมาจากรถจากนั้นก็เตรียมขับออกไปเจคเห็นเงาในกระจกพอดีเลยรู้ว่าเป็นแอนดี้แอนดี้เลยโผล่หน้าออกมาทักทายเด็กๆและขับรถออกไปส่วนทิฟฟานี่ที่กำลังหงุดหงิดกับรถก็หันมาเจอแอนดี้พอดีก็เลยชูนิ้วกลางไปให้หนึ่งทีแอนดี้ขับรถไปได้สักพักตุ๊กตาผู้หญิงอีกตัวก็พังกระจกออกมามันคือทิฟฟานี่ที่แยกร่างไว้ในตุ๊กตาผู้หญิงเธอใช้ปืนขู่แอนดี้ให้ขับรถไปยังที่หมายเดิมนิก้าตื่นขึ้นมาในห้องพร้อมกับทิฟฟานี่เธองงเงียจากการนอนหลับไปนานทิฟฟานี่เห็นเธอตื่นขึ้นเลยรีบเข้ามาหาและบอกว่าเธอชอบนิก้าจริงๆแต่มีเพียงอุปสรรคเดียวที่เธอไม่กล้าเสี่ยงเธอกลัวว่า Chucky จะแอบกลับเข้าร่างนิก้าอีกและมาทำร้ายเธอก็เลยต้องทำบางอย่างลงไป นิก้าค่อยๆก้มไปมองร่างของเธอและพบว่าเธอถูกตัดแขนขาออกไปแล้วภาพตัดมาที่เจคและเพื่อนๆ พวกเขาถือดอกไม้มาวางให้กับจูเนียร์และครอบครัว เจคเล่าว่า Chucky พยายามทำกับเขาเหมือนกับที่ทำกับจูเนียร์เขาขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ผ่านทุกอย่างมาได้ เดวอนและเล็กซี่เลยเข้าไปกอดเจคเอาไว้ แม้ทั้ง3คนจะไม่สามารถเล่าให้ใครฟังได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่พวกเขาก็ยังมีกันและกัน และนั่นก็เป็นวิธีที่จะเอาชนะทุกอย่างได้เรื่องราวของ Chucky ในซีซั่นนี้ก็จบลง พร้อมกับศพที่ถูกฆ่าไป 21 ศพ แม้ว่าเจคและเพื่อนๆจะปลอดภัย แต่ก็ไม่รู้ว่าซีซั่นหน้าพวกเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง เอาเป็นว่าซีซั่น 2 มาเมื่อไหร่ อย่าลืมมาติดตามกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมพร้อมที่จะตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ